ปืน Vandal ยิงหัวนัดเดียวตาย และสรุปแล้วปืนไหนดีกว่ากัน เดี๋ยวผม BoonBooGaming จะมาเปรียบเทียบและวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
โอ้ยโอ้ยแล้วมันจะเบียดกันทำที่อะไรวะ
เติม VR Point ราคาถูกไว ปลอดภัย 100% กับ RichMan Shop มีผู้ติดตามเพจเกือบแสน และผู้ติดตาม Line แอดมากกว่า 150,000 คน ใช้เพียง Riot ID และ Hashtag ในการเติม เพียงแอด Line @RichManShop อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ แล้วทางร้านก็เติมได้หลายเกมมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LOL Wild Rift PUBG Mobile หรือว่า ROV ถ้าอยากมี skin มีดหรือ skin ปืน หรือ Finisher เท่ๆ เอาไว้แบกสาวๆ นี่ไม่เติมไม่ได้แล้วนะครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หลายๆ คนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ ว่าสรุปแล้วระหว่าง Phantom กับ Vandal อันไหนมันดีกว่ากัน แต่ผมต้องบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าไม่มีอันไหนดีกว่ากัน ทั้งสองกระบอกมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไป ซึ่งมันก็แล้วแต่การใช้งาน ใครที่ยังไม่เข้าใจศัพท์พื้นฐานหรือว่าการหัดยิงปืนพื้นฐาน ชมย้อนหลังกันได้ที่มุมขวาบนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มพูดถึง damage ปืนกันเลยดีกว่า เราจะพูดในกรณีที่ศัตรูมีเลือด 100 และเกราะใหญ่ 50 นะครับ Phantom ครับ damage 1นัดที่หัวจะ 156 ซึ่งก็คือในระยะไม่เกิน 15 เมตร ยิงหัวนัดเดียวตาย และยิงที่ลำตัว 4 นัดถึงจะตาย แต่ถ้าเลย 15 เมตรขึ้นไป ต้องยิงที่หัว 1 นัด และส่วนใดก็ได้อีก 1 นัดถึงจะตาย อัตราการลั่นกระสุน 11 นัดต่อวินาที แต่สำหรับ Vandal damage เท่ากันทุกระยะเลยครับ 1 นัดที่หัวตาย 4 นัดที่ตัวตาย แต่การลั่นกระสุนจะเป็น 9.75 ต่อวินาที หรือก็คือลั่นกระสุนช้ากว่า Phantom นั่นเอง และอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า Vandal เป้าปืนโคตรดีดเลยครับ ในระยะไกลๆ นี่แทบจะไม่ต้องพูดถึงเลย ว่ากระสุนของ Vandal นั้นดีดมากๆ เมื่อเทียบกับปืน Phantom ที่กระสุนไม่ค่อยจะดีดมากและคุมง่ายกว่า และถ้าถามว่าสรุปแล้วเราควรใช้ปืนไหนดี ผมก็ต้องขอตอบตรงนี้เลยว่า แล้วแต่สถานการณ์ครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะยิงปืนแม่นแค่ไหน และเป็นผู้เล่นในระดับใด ถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้เล่นใหม่ ผมแนะนำให้ใช้ Phantom ครับ เพราะว่าปืนไม่ดีดมาก และคุมปืนได้ง่ายมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่ถ้าคุณผู้ชมลองเล่นมาสักพักใหญ่ๆ แล้วได้ลองใช้ Vandal แต่ก็ยิงไม่ค่อยโดน ผมอยากให้เพื่อนๆตั้งสติดีๆ แล้วจำเอาไว้เลยนะครับว่า เมื่อคุณผู้ชมถือ Vandal อยู่ในมือ ต้องเล็งที่หัวเท่านั้นนะครับ ห้ามสเปรย์เป็นอันขาด เพราะว่าถ้าอีกฝ่ายถือ Phantom อยู่ในมือ แล้วเราสเปรย์พร้อมกัน และไม่มีใครยิงโดนหัวเลย ฝ่ายที่ถือ Phantom จะเป็นฝ่ายชนะครับ เพราะว่าอีกฝ่ายลั่นกระสุนได้เร็วกว่าเรา ซึ่งถือ Vandal เอาไว้ในมือ และผมแนะนำแบบนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นจริงจังเกมเมอร์ที่ก่อนเล่นจะต้อง warm ทุกครั้ง deathmatch ทุกครั้ง aim lab ทุกครั้ง วันไหนที่รู้สึกว่า tap หัวแม่นๆยิงโดนตลอด ผมแนะนำให้ลองใช้ Vandal เป็นปืนหลักครับ แต่ถ้าวันไหน warm แล้วรู้สึกว่ายิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่โดนหัว เล็งเท่าไหร่ก็แล้วก็ไม่โดน ผมแนะนำให้ใช้ Phantom ครับ เพราะว่าถ้า First Shot หรือกระสุนนัดแรกที่ยิงออกไปไม่โดนหัว ในเสี้ยววินั้นเรายังมีโอกาสที่จะกดปากกระบอกปืนและสเปรย์แทนนะครับ แต่ถ้าเราถือ Vandal แล้วนัดแรกไม่โดนหัว แต่ดันสเปรย์ ถ้าเราฝึกคุม Vandal มาไม่เก่งเนี่ย บอกเลยนะครับ โอกาสชนะจะน้อยมากๆๆๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นผู้เล่นระดับสูงที่ชอบเล่น Vandal เนี่ย เขาแทบจะไม่สเปรย์เลยนะครับ หรือว่าจะน้อยมากๆ แต่เขาจะใช้วิธี tap แทน tap แล้วก็ขยับ tap แล้วก็ขยับ ยิงขยับ ยิงขยับ เพราะเขารู้ว่าถ้าสเปรย์จะแพ้ Phantom แน่นอน เมื่อต่างคนต่างยิงแม่นเท่ากัน แล้วเราถือ Phantom ศัตรูถือ Vandal เรายิงหัวโดนศัตรูก่อน แต่ศัตรูก็หันมายิงหัวเราโดนเช่นกัน เราจะตายเลยครับ เราจะแพ้ พร้อมกับทำ damage ได้ 140 บอกเลยครับว่าโคตรเจ็บใจ และเมื่อเล่น Phantom ไม่ว่านัดแรกจะโดนหัวหรือไม่ มันจะมีตัวเลือกอื่นๆ มากมายให้เราได้เลือกเล่นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น drop shot หรือว่าคุมปืนแล้วก็ tap หรือว่าขยับ หรือว่าสเปรย์ หรือว่าปาดแล้วก็peek หลบเข้าไป ถ้านัดแรกโดนหัวยังไงนัดที่ 2 ก็ลั่นออกไปในเสี้ยววินาที และฆ่าศัตรูได้ทันที ขอแค่ระหว่างนั้นไม่โดนกระสุน Vandal สอยเข้ามาที่หน้าก็พอ หรือสรุปก็คือ Phantom ปืนคุมง่ายกว่า ตัวเลือกในการคุมปืนเยอะกว่า กระสุนลั่นไวกว่า และข้อเสียหัวนัดเดียวไม่ตายครับ ส่วน Vandal ต้องยิงที่หัวหนึ่งนัดเท่านั้น ไม่มีทางเลือกให้สเปรย์หรือว่าปาดเลย ถ้าใครยิงนัดแรกแบบคมมากๆ Vandal ก็เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าครับ แต่ถ้าใครอยากได้ตัวเลือกหลายทาง และไม่มั่นใจใน First Shot ของตัวเอง ผมแนะนำให้ใช้ Phantom ครับ เพราะเราจะมีตัวเลือกในการเล่นได้ดีมากๆเลยครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า Phantom จะดีกว่านะครับ เพราะสุดท้ายท้ายสุดแล้ว มันก็แล้วแต่ความชอบความถนัด และการใช้งานในแต่ละสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละคนที่พบเจอ ไม่มีใครมาบังคับให้ใครใช้ปืนไหนได้นะครับ แต่สำหรับส่วนตัวผมแล้ว ผมชอบใช้ Vandal มากกว่าครับ นอกเสียจากวันไหนจะ Bad Day จริงๆ ถึงจะไปจับ Phantom ซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเวลาชักออกมามันเท่กว่าครับ และเสียงมันจะดุดันกว่าครับผม และนี่คือคำตอบว่า Vandal หรือ Phantom แตกต่างกันตรงไหน ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือไม่ถูกใจ ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับวันนี้ ผม BoonBooGaming ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ